วันนี้พี่ดิวอยากทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ ลอง search หาพื้นที่ใกล้ๆนะครับ ก็ร้านเนี้ยนะครับใน รีวิวเนี่ยดีเลยนะครับ ชื่อว่าร้านฮ่องเต้นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้นะครับ อยู่เส้นถนนเลียบคลอง2นะครับ เขตสามวา
ร้านนี้บรรยากาศดีนะครับ จะอยู่ริมถนนเลยนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยก็สามารถจอดหน้าร้านได้เลยนะครับ วิวด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบทุ่งโล่งๆนะครับ
วันนี้แบบไม่ได้ทานเลย
อืม
ส่วนเมนูอาหารนะครับก็จะเน้นไปที่เป็ดพะโล้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องในเป็ดต่างๆนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับเป็ดตุ๋นนะครับพวกเป็ดรวมต่างๆข้าวหน้าเป็ดกะเพราเป็ดเนี่ยนะครับคนก็นิยมทานกันเยอะนะครับเป็ดกระเทียมนะครับข้าวผัดเป็ดแล้วก็พวกอะไหล่เครื่องในนะครับก็เห็นคนนิยมสั่งมานะครับทานกับข้าวเปล่านะครับแต่วันนี้นะครับพี่ดิวก็สั่งเป็นบะหมี่แห้งนะครับเป็ดรวมทุกอย่างนะครับกับเส้นหมี่ขาวนะครับเป็นเส้นหมี่น้ำเป็ดรวมทุกอย่างนะครับเขาจะให้เป็ดมาน่องนึงนะครับเป็นน่องที่แบบใหญ่มากนะครับแล้วไม่เหนียวนะครับแล้วก็ไม่เปื่อยนะครับกำลังดีเลยนะครับ ลูกชิ้นเป็ดนะครับก็อร่อยมากนะครับ พี่ดิวสั่งมาลองทาน2ไม้ดูนะครับลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ สำหรับร้านนี้นะครับพี่ดิวเพิ่งเคยมาทานครั้งแรกนะครับก็ถือว่าถูกใจมากๆเลยครับ
ปลอกแขนที่เป็นรอยสักอ่ะ